อ่ะพร้อมครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่จะเป็นการทำทางนะฮะมีพี่คนหนึ่งสวัสดีครับคุณพี่ครับนะเราบันทึกรายการนะฮะบันทึกแดนสยามเนี่ยว่ามีพี่คนเนี่ยที่กำลังดูทางอยู่นะฮะที่เห็นทางเรียบๆขึ้นเขาทุกปีที่มาไหว้กันนี่แหละครับเขาทำแบบนี้ฮะเดี๋ยวคุยกับคุณพี่ดีกว่านะเขาจะอธิบายว่าทำมาบ้างเสียตรงไหนบ้างเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพด้วยแล้วเราจะเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดูถึงทั่วโลกทีเดียวนะครับคุณพี่ครับอธิบายนิดนึงมันเสียตรงไหนบ้างครับคุณพี่
ครับทางจะเสียตลอดทางนะฮะตลอดต้องเป็นทางดินระยะประมาณเกือบสิบโลนี่จะเสียตลอดทางเพราะว่า มันเป็นทางดินแล้วก็เราก็บูรณะทุกปีเราจะทำใหม่ เราในช่วงของวันแรกนี่ก็จะเก็บเอา หินคลองนะหินคลองนี่ก็เอามาจากข้างล่างนะครับมันเราไม่ใช้หินในเขานี่เลย
ต้องใส่รถขึ้นมาบนเขา
นะต้องใส่รถครับต้องใส่รถมาแล้วก็จะถมร่องที่มัน ลึกๆให้มันเต็มแล้วก็ใช้ดินทับอีกทีนึง ครับ
ที่ประชาชนเห็นมานมัสการรอยพระบาททุกปีเนี่ยเรียบใช่ไหม
ฮะเรียบนั่นหมายถึง
เนี่ยจริงๆมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เนาะโอ้ยมันต้องใช้เงินเยอะอยู่แล้วเนี่ยใช้บุคลากรเยอะ
ครับ ก็ก็ มาต้องใช้บุคลากรเยอะคนเยอะ
ค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงนะ
ทุกทุกชนิดนะครับ
นะเนี่ยประชาชนจะได้รู้นะครับเขาเก็บด้านห้าสิบบาทเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยมาทำทางนี่แหละนะ
ใช่ใช่ฮะ
ห้าสิบบาทไม่แพงทำทางเนี่ยขนขึ้นมา
เพราะมันต้องทุกปีนี่ต้องเริ่มใหม่หมดนะเริ่มใหม่หมดถนนดิน
มันถึงถึงข้างบนไหม
ถึงฮะถึงสีวลีเลย
ถึงที่นี่เลย
อ่าจะเสียถึงสีวลีเลยตลอดทาง โดยที่ไม่เอ่อไม่มีจุดไหนที่ไม่เสียเลยเป็นทางดินตลอด
เรียกว่าตั้งแต่ปิดมาตรการมาเนี่ยเราเพิ่งมาทำเนี่ย
อ่าเพิ่งทำวันแรกครับวันนี้วันแรกก็
มันมีทั้งหน้าฝนหน้าหนาวเข้ามาเลยนะนะ
อ่าครับ งานทำก็อยู่ประมาณสักครึ่งเดือนฮะสิบห้าวันก็คงน่าน่าจะเสร็จน่าจะเสร็จ เพราะว่าทางนี้ก็เลยจากนั้นไปก็น่าจะเป็นการลงหินลงหินลงหินหนึ่งลงหินเล็กนะฮะทับอีกทีนึงให้แน่น
หินแบบหินคุกใช่ไหม
อ่าครับ
แล้วโรยทั้งหมดทั้งทางเหมือนกัน
นะโดยเต็มทางทั้งหมดนะโดยจะใช้ชุมชน ที่เก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยสะสมกันไปทำ
นี่ผมว่าต้องใช้เงินสูงแน่นอนเลยนะเนี่ยเพราะทุกอย่างต้องซื้อหมดน้ำมันแล้วบุคลากรเนี่ยขอแรงก็ได้อยู่แต่พวกหินพวกอะไรเนี่ยน้ำมันเนี่ยขอกันไม่ได้ต้องซื้ออย่างเดียว
เรื่อยๆ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับพวกหินคลองนี่ก็สั่งเข้ามานะครับมาตุนไว้แล้วก็เราเอา มาใช้ในงานนี้โดยเฉพาะ เราไม่ได้ทำลายเขาที่จะเอาดินหรือเอาหินมาทำนะเราเอาจากข้างล่างมาใส่ครับ
คือเราไม่ใช้ไม่ใช้หินบนเขาที่ขุดตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ไม่ใช่
อ่า ใช่ใช่ฮะ
แล้วเอาจากข้างล่างเลย
จากข้างล่างมาใส่
นะฮะ บางคนจะเข้าใจผิดว่าไม่ใช่เราขุดจากเขามานี่ย้ายต้นไม้ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
แล้วเอาจากข้างล่างขึ้นมา
ใช่
อืมนะฮะประชาชนจะได้รู้นะครับว่าการนมัสการรอยพระบาทแต่ละครั้งนะครับเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้บุคลากรเท่าไหร่ใช้คนเยอะเท่าไหร่ใช้เนี่ยทั้งเงินทั้งทองทั้งหินอะไรเนี่ยมาถมที่เท่าไหร่นะถึงจะเป็นทางเรียบนะฮะเปิดให้ท่านขึ้นนมัสการรอยพระบาทได้ทุกปีไปนะฮะท่านมาท่านจะเห็นทางเรียบเลยรถวิ่งกันหนูสนุกสนานเลยกิ๊กการวิ่งบื้นบื้นอย่างนี้วิ่งไม่ได้หรอกครับที่เห็นภาพไปเนี่ยมีหลุมมีบ่อเยอะๆเนี่ยถมอย่างนี้ประมาณเนี่ยหลุมนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบรถนะผมว่านะ
ใช่ฮะ
ถ้ารถใหญ่เราสิบล้อเนี่ยเราขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเราต้องใช้รถเล็กทยอยขึ้น
ทางขนาดนี้ ใช่ ใช่
อืมนั่นคือวิธีการนะฮะบางคนไม่รู้นะครับพี่ไม่ไม่รู้เขาเคยมาเห็นทางดีดีแล้ววิ่งกันพวกเรา
ใช่ <laughs> มาเรียบเลยไง
มาเรียบครับมาเรียบไปเรียบ
ใช่ เหมือนเหมือนก็เริ่มต้นใหม่ทุกปีเพราะทางมันจะเสียทุกปี
พอเราใกล้ถึงหนึ่งค่ำเดือนสาม
ฮะ
นะฮะมกราคมพระพุทธบาท
ใช่
เราก็จะมานั่งทำทางกันใหม่
ใช่ต้องทำใหม่
นี่เขาเรียกว่าทำมาเป็นร้อยปีไหม
ก็ทางนี่จากนี่ช่วงรถนี่ก็ ช่วงรถนี่ก็ประมาณสัก
ใหม่เรียบ
ประมาณกี่ปีสามสิบกว่าปีนี่ก็
ซ่อมทางก็คือ
ก็ทำอย่างนี้ตลอด
อาจจะต้องทำอย่างนี้ตลอด
ใช้หินใช้หินทองลง
ตั้งแต่สมัยหลวงปู่
ลงกันกันน้ำ
อ่า
เขียนอยู่
ที่มันจะเซาะในทางต่อไป
หลวงปู่หลวงพ่ออยู่นี่หลวงพ่อท่านก็เริ่มทำ
แต่หินทองเนี่ยเราก็ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา
แล้วก็ช่วงก่อนนี่ก็จะมันจะ
คือ ค่อนข้างที่จะมีราคาหน่อยนึง
แคบกว่านี้นิดนึงมันรถยังน้อยอยู่
แล้วเราก็ค่อยๆเอาดินปูทับอีกทีแล้วก็ใช้หินหินเกล็ดหินหินเขาเรียกหินสองปูอีกทีนึงกว่าจะทำทางวิ่งขึ้นเขาพระบาทได้
รถยังน้อย ครับคนยังน้อยอยู่นี่ก็
อันนี้ก็เราก็ เจตนารมณ์ของหลวงพ่อคือต้องการทำทางให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ต้องเขาจะไม่ให้มี ลาดยางหรือมีอะไรนะคือคือนี่ที่เรารู้มานะครับว่าเป็นแนวทางของหลวงพ่อเป็นแบบนี้
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะเรียบเพราะเราทำไปแล้ว
ทำทำแล้วครับทำแล้วคือคือ
ที่มันพังอย่างนี้เพราะว่า
เอ่อน้ำน้ำมันกัดเซาะไงคือเราจะขุด
ตอนปิดเขาไปแล้ว
อ่ามันปิดเขาแล้วเราเราจะขุดหล่องน้ำไว้เราจะมีท่อแต่บางทีมันก็ตันบางช่วงมันก็ตัน ตันแล้วก็บางทีหล่องน้ำที่เราเราเคยขุดหล่องไว้มันก็ ดินมันไหลมาอัดอัดมันก็เลยบ่าขาถนนมาพอบาขาถนนมันก็ ทำให้ทางมันพังอยู่ทุกจุดที่ที่ที่ขึ้นมาที่ที่ตากล้องถ่ายมานะไม่ว่าจะเป็นเนินอ่าตรงเนินเขาเรียกกันเนินเนินกระบอกนะที่ว่า หลุมใหญ่ๆมันจะเกิดเพราะน้ำกัดเซาะน้ำเวลาฝนตกบนเขาน้ำจะกัดเซาะจากเนี่ยมันทำให้เกิด เกิดจากการที่ว่าเอ่อถนนเราพังเราต้องซ่อมทุกปีครับเพราะงี้มันเป็นปัญหาที่เราต้องซ่อมทุกปีค่าใช้จ่ายสูง ค่าใช้จ่าย
ก็ต้องเอาหินจากข้างล่างมาใช่ไหมต้องซื้อทุกอย่างเหมือนกัน
ครับเราเรา ซื้อทุกอย่างครับเอ่อคือเราต้องต้องซื้อทุกอย่างซื้อจากจากเอ่อเอ่อหินคลองที่เขาเขาขุดขายเขาเราก็ซื้อเข้ามา หลายเที่ยวรถสิบล้ออยู่ครับแล้วก็แล้วก็เราก็ซื้อขอดินชาวบ้านที่เขาบริจาคบ้างหรือหรือที่เขาศรัทธาคือคือลูกศิษย์หลวงพ่อที่เขา เอ่อเคารพแล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขาก็จะบริจาคดินแต่เราก็ให้ค่าค่าดินค่าอะไรเขาเหมือนกันเราขอทุกอย่าง เราเราเรา ขนจากด้านล่างมามาไว้บนเขาเนี่ย ขนทั้งหมดค่าใช้จ่ายสูงต่อต่อปีสูงในการทำทาง
คนที่เยอะๆแล้วรถเยอะนี่คือรถที่วิ่งคิวมาช่วยกัน
รถคิวรถคิวทั้งหมดมาช่วยกันมาช่วยกันถ้าถ้าถ้าไม่ช่วยมันทำไม่เสร็จนะระยะเวลามันเร่งงานงานงานมัน
วิ่งไปสวนมายังสะดวก
ครับ
ไม่เกิดอันตราย
งานมัน
ใช่
ด้วย
รัดตัว
ใช่
ประชาชนที่ที่มองเห็นตั้งแต่ถ่ายภาพมาเนี่ยคือต้องซ่อมทั้งทางเลยนะเนี่ย
ไปงั้นมันจะต้องจอดพัก แล้วต้องวิ่งถึง
ซ่อมทั้งเส้นครับทั้งเส้นตั้งแต่ข้างล่างมาที่ที่ที่พี่ก็
ขึ้นกับลงนี่จะหยุด หยุดช่วง
เราคำนึงถึงความปลอดภัยมากกว่านะ
ตากล้อง
ครับครับ
ทำทางให้เรียบนะถนนทางกว้างน้ำไฟสว่างความปลอดภัยก็เกิดขึ้นได้นะครับ ที่รอยพระบาทนี่นะผมผมดูดูว่านะทุกปีนะ เอ่อแบบขโมยขโจรจะน้อยนะตกชิงวิ่งราวไม่เหมือนพระบาทสระบุรีโอ้โหเขาไปเถอะวันหนึ่งหายกระเป๋าตังค์ไปละร้อยล้วงกระเป๋านะที่นี่จะไม่มีนะสังเกตดูจะไม่ไม่ค่อยมีไอ้ของตกของหายรวมมารถก็ได้คืนทั้งหมดเลย
ใช่ครับเพราะ ครับใช่ใช่ใช่ ได้คืน
นะครับได้คืน
เพราะคนพนักงานขับขับรถนี่จะเห็นตลอดทางทางมันจะเรียบ ถ้าเห็นก็จะเก็บไว้ให้แล้วก็มารับคืนได้
อันนี้เราเป็นอุดมการณ์ใช่ไหมที่เราเราบอกต่อกันว่าเฮ้ยเราต้องรักษานี่ไว้นะประชาชนไว้นะของตกคืนเจ้าของเขานะเราเป็นอุดมการณ์ใช่ไหม
ใช่เนี่ยเป็นอุดมการณ์ครั้งแรกที่เราทำ ตอนนี้มากันก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะถ้าตกหายแล้วก็ บางทีเป็นโทรศัพท์อะไรเงี้ยว่ารถเหยียบรถรถที่วิ่งขึ้นวิ่งลงมองไม่เห็นเนี่ยมันจะเหยียบพัง
ครับ
เหยียบแตกแล้วก็เสียหายไปเลย
ครับ
เราเองก็มัน วิ่งทั้งคืนทั้งวันด้วย
อืมเป็นนาทีวิ่งอย่างเดียวเหมือนกันคนมาสับเปลี่ยนก็นั่งก็ระวังหน่อย
ในช่วงใช่ใช่ ใช่
บางคนถือกระเป๋ามาก็เก็บไว้มิดชิดหน่อยใช่ไหม
ใช่มีกระเป๋าสะพายมีอะไรดีอย่าใส่เป๋าหลังเป๋า
เออ ครับ
หน้าเป๋าอะไร ของมีค่าทั้งหมดนั่นแหละเก็บให้ดีนะไม่ต้อง
ครับให้ให้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่ในร่วมกระเป๋าเดียวกัน
ใช่ใช่
ไม่ใช่ใส่กระเป๋าบนอย่างเงี้ยก้มร่วงเน้นร่วงนะแล้วรถวิ่งขึ้นเราจะให้เขาจอดไปเก็บได้ยังไงใช่ไหมใช้ความเร็วอยู่
ใช่มันอยู่คาเนินอยู่บางทีก็จอดเก็บไม่ได้นะอันตราย
ครับ ด้วยเหตุผลนะครับท่านผู้ชมครับด้วยเหตุผลว่า
ใช่
คนเยอะนะฮะการรักษาข้าวของต่างๆเป็นโทรศัพท์มือถือบางคนถือธูปเทียนต่างๆมันเยอะใช่ไหมรถก็ขึ้นแล้วก็ต้องจับนู่นนี่อาจจะทรัพย์สินท่านร่วงได้ท่านก็ต้องช่วยดูแลตัวเองด้วยนะฮะอย่าคิดว่าจะมาฝากกับผู้บริการหรือขับรถให้ท่านดูแลนะฮะท่านก็จะยุ่งงานท่านอยู่แล้ว
คือหลังจาก วิ่งเขาไปแล้วเนี่ยเราก็คือลงคนก็ลงจะไม่มีใครกล้าขึ้นมาวิ่ง หลังจากที่ว่าเด็กที่หลวงพ่อท่าน ท่านจะทำพิธีเขาก็เปิดป่าหลังจากเปิดป่าปิดงานเราก็ จะไม่ค่อยมีใครกล้าจะขึ้นมาเท่าไหร่ละเพราะว่ามันเป็นป่าที่ว่าใหญ่ เราเองก็ ก็อย่างปีนี้มันก็ทำงานไปก็ไม่เหมือนไม่มีหลวงพ่อแล้วไงเราก็ต้องทำงานให้ ให้ท่านให้ดีเหมือนเดิมเพราะท่านเป็น ท่านเป็นผู้สร้าง ตรงนี้มาเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคน ได้ได้ ได้ไงได้ มีมีอาชีพเสริมในการดำรงชีวิต
แล้วก็อนุรักษ์ไว้ด้วย
เป็น นะ
นะ
ครับเป็นเป็น เราก็เราก็ถือว่าเราเราก็ เขาเรียกไงเราก็ถือว่าเรายังดีที่ยังเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไงยังได้ตรงนี้ที่หลวงพ่อทำ
นะแต่อย่าเรียกว่าตามรอยท่าน
ใช่ครับเราทำตามแนวทางของหลวงพ่อตลอด ครับ
โอเคนะแจ๋วเลยเล็กๆน้อยๆ
ครับขอบคุณครับ
ได้รู้ทางนะ ทางเป็นยังไง
เสียตลอด
ตรงนี้มันมันเนินอะไรพี่
อันนี้เขาเรียกเนินอะไรต้องถามคนขับรถอันนี้ อันนี้เนี่ยต้องถามคนขับรถไถ
เนินอะไรเนินอะไรเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกเนินอะไร
เนิน
หรือมันไหลเนินงง
เนิน มันหลายเนินครับแต่เขาได้เรียกเนินสั้นเนินสั้นจะขึ้นทางเรียบเออมันมันหลายเนินมันหลายเนินครับเนินหลายเนิน
อืม
เออ แต่ทุกเนินเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ทางแบบเห็นแบบนี้มันจะเสียทั้งนั้นแหละคือเวลาฝนมันตกเสาะมันก็จะบาเข้าทางจากที่ทุกปีเราจะจิกร่องไว้หมดเลยนะครับจิกจิกจิกร่องไว้ใช้ใช้
ไอ้ลงข้างๆ
เอ่อใช้ใช้จอบใช้จอบจิกขึ้นมาให้น้ำมัน ลงไปข้างล่างแต่มันก็บางทีมันน้ำร่องมันเล็กถ้าฝนตกน้ำมันใหญ่มัน ไม่ไม่รวมร่องน้ำมันก็ ไหลบาถนนเป็นเรื่องปกติ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผ่านหลังหน่อยผ่านผ่านผ่านหลังพี่กันหน่อยผ่านให้เห็นพื้นดินนะให้ท่านให้พี่เขา ยืนดู อืมไม่ต้องเอาพี่
แต่อย่างนี้คือว่าเล็กน้อยนะครับเสียไม่มากเสียไม่มาก
ถ้ามากนี่มันจะใหญ่กว่านี้เลยใช่ไหม
ใหญ่ตรงเนินบกรถตกทั้งคันเลยรถรถตกรถที่ว่ามันหลุมยุบอันนี้รถสามารถลงได้ทั้งคันเลยถ้าวิ่งมาโดยไม่รู้ลงไปคือยุบไปอยู่ข้างล่างเลยเหมือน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 แผ่นดินยุบอ่ะเหมือนที่ว่าทางลาดยางยุบใน
อืม ปีปีปีเกินก่อนหรือไงฮะ
อ่าปีเนี่ยเพิ่งกบมาไอ้ตรงเนินกับบกเนี่ยนะครับนะแต่ปีก่อนๆมันจะพังเยอะหินตกมาก่อนเบลอเบลอเลยแต่ตอนนี้เราเราปรับดีแล้วมันก็ไม่ค่อยมี
แถวเลย ได้แล้วเดี๋ยวไปหาอีก
อย่างนี้